สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปนะครับวันนี้อยู่ในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ Play OK นะครับมาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านเป็นฝ่ายสีขาวนะครับเปิดเบี้ยขึ้นมาขึ้นเม็ดไปครับ ม้ามานะครับม้ามาจังหวะนี้ ม้าไปด้วยครับ ม้ามาม้ากลับไปเม็ดมาขึ้นโคนครับ เม็ดไปครับ นะครับขึ้นโคนก็ไปม้านะครับม้าเทียมเลยนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้กินตัดเข้าไปนะครับ เอาม้าหรือเอาเบี้ยกินครับตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินนะครับ ตอนนี้ก็ ลอง ID ใหม่นะครับขึ้นโคนขึ้นไปครับเปิดเบี้ยคู่ขึ้นมา แทงสวนไปเลยครับเบี้ย แทงม้าก่อนครับม้าไล่ไปก่อน ครับ ไล่ไปเสร็จที่ตำแหน่งนี้ก็แทงสวนนะครับ ทำลายเบี้ยตัวในนะครับ ก็เป็นเทคนิคการเอาเปรียบเชิงเบี้ยนิดนึงนะครับถ้าคู่ต่อสู้รับไม่เป็นก็ เราเล่นง่ายนะครับจังหวะนี้กินเข้าไปนะครับ ระเบิด ตุ้มเข้าไปนะครับใส่เม็ดเลยนะครับ เบี้ยกินมาเม็ดกินกลับนะครับอ้าวเม็ดไม่สู้ครับ ไม่สู้กับปูสามขึ้นไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ เปิดเบี้ยคู่ขึ้นมานะครับ เบี้ยคู่ก็ตีก้ามปูนะครับทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ยันเบี้ยไว้นะครับ เสริมโคนขึ้นสู่กลางกระดานนะครับ เสริมตัวหมากนะครับถ้าเรายัง ทำอะไรไม่ได้ก็เสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคู่ต่อสู้ไม่เล่นไม้โยงขวานะครับเปลี่ยนเป็นโคนขึ้นมาแทนนะครับ เอาโคนขึ้นมา support นะครับ เราน่าจะเก็บขุน นะครับ หรือว่าโยกม้าขึ้นไปทางด้านปีกขวาเอาเรือมาครับเอาเรือมาส่องไว้ก่อน นะครับ อนาคตก็ ทิ่มสูงได้ไหมทิ่มสูงไม่ดีนะครับ แล้วเดินเรือมาทำอะไรนะครับสีขาวขึ้นม้าเป็นม้าเทียมก็ทิ่มสูงไปครับ ดีไม่ดีก็ลองดูกันก่อนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ อย่างน้อยครับก็ค้ำนะครับค้ำโคนสีขาวนะครับหนึ่งตัวที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ข้อดีของสีขาวคือสามารถไหลโคนไหลม้าขึ้นมาได้นะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ คิดได้อย่างเสียอย่างนะครับคิดผิดหรือคิดถูกก็ต้องมาดูกันต่อนะครับตำแหน่งนี้ก็ ดันโคนขึ้นไปแลกเลยนะครับ ชิงแท่นนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็เราก็ได้ เอา ม้านะครับไปยืนแท่นแทนนะครับ ถ้ากินนะครับถ้าไม่กินก็ อาจจะเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวก่อนนะครับ เพื่อเอาโคนมายืนแท่นแทนนะครับจะได้ความสวยงามมากกว่ากันครับ สีขาวย่อเรือหุบเรือมาด้านในหนึ่งตานะครับจะส่งเบี้ยขึ้นมานะครับเราไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมครับ ข้อเสียของม้าเทียมเม็ดทรายรูปของไก่เก้าฟ้านี่ก็ ขุนนะครับขุนก็ขึ้นช้านะครับเสริมโคนขึ้นไปครับ ตามที่เราว่าไว้นะครับ สีขาวกินตัดเบี้ยเข้ามานะครับ ก็คงต้องใช้เบี้ยเม็ดกินขึ้นไปนะครับ เม็ดกินขึ้นไปก็อาจจะต่อเม็ดเราหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ต่อเม็ดแล้วครับ ต่อเม็ด กินกินกินยังหงายไม่ได้นะครับ กินโคนขึ้นไปครับ ตัดตัวเก่งออกไปก่อนนะครับ สีขาวต้องใช้ ม้ากินขึ้นมาครับต้องใช้ม้ากินแล้วก็ เราปักโคนไปไล่นะครับ มาเข้ามาลุกเราไม่ได้ครับมีเม็ดยืนอยู่นะครับ เอาเรือมาผูกนะครับ ผูกสายนี้นะครับในอนาคตเราอาจจะซ้อนเรือได้นะครับ คือม้าที่บุกเบี้ยนะครับมันเป็น เหมือนเป็นตัวภาระนะครับก็ สีขาวขึ้นขุนมาแล้วครับ เรือตำแหน่งนี้ก็เดินเรืออย่างเบี้ยนะครับ คือผูกโคนและผูกเบี้ยในตัวนะครับเราสามารถ ใช้ม้านะครับ ม้าที่ตัวที่ผูกเบี้ยมาทำงานได้นะครับในอนาคตก็ตานี้ครับก็ไปเลยครับ เพราะเมื่อกี้นี่ถ้าเรา ทิ้งขึ้นไปก่อนนี่เบี้ยเราจะขาดนะครับถ้าเม็ดกินเม็ดเม็ดกินเม็ดเราม้ากินเบี้ยเราขาดนะครับ เรือตำแหน่งนี้ก็ ดีแล้วครับดีที่สุดแล้วนะครับ หมากรุกก็ต้องมีรุกมีรับนะครับ รุกรับรมรันนะครับประมาณนี้ครับก็ ไหลโคนขึ้นไปไม่ได้นะครับเอาเรือนะครับ วิธีเอาเรือออกครองอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือขุนเราไม่ต้องขึ้นนะครับแต่เราใช้เรือนะครับอ้อมนะครับ อ้อมเกาะนะครับ สีขาวรู้ทันนะครับเอาเรือมาผูกเราก็ซ้อนเรืออีกหนึ่งลำนะครับ โจมตีจุดอ่อนนะครับ จุดแข็งเราก็ไม่โจมตีนะครับสีขาวโยกม้าออกริมกระดานนะครับ จะปักเบี้ยใส่เราแล้วนะครับเราก็เอาเรือนะครับ จับม้าครับนะครับ ม้าหนีหรือเปล่าม้าไม่หนีอ้าว คู่ต่อสู้ลืมอะไรหรือเปล่านะครับในจังหวะนี้นะครับ รู้แต่ว่าจะทิ่มเบี้ยนะครับ เราก็กินคนอ๋อ ได้กินเบี้ยนะครับ เรากินเบี้ยตัวดีไหมนะครับ กินเบี้ย กินเม็ด กินก็กินก็คือกินกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่กินนะครับ ยกม้าไปก่อนครับนะครับ ยกม้าไปกินเม็ดดีกว่านะครับ ตำแหน่งเรือเราสวยแล้วนะครับอ้าวเม็ดกินมาแล้วก็ใช้ม้าตัวด้านขวามือนะครับ โยกไปกินเม็ดนะครับ เห็นไหมครับสีขาวยังห่วงเบี้ยนะครับก็จะเดินเบี้ยหงายมาผูกไว้นะครับ ก็เป็นทีของเราเดินนะครับทีนี้ ได้โจมตีก่อน ซ้อนเรือ หรือว่าเสริมโคน นะครับ ใจเย็นๆครับไปครับ เอาโคนแล้วครับอาจจะปักใส่ม้าหรือว่าก็ ปักเต็มๆหน้าขุนไปเลยไหมนะครับ ได้หงายทีนึงนะครับ ตอนนี้ม้าเราก็ยืนทรงไว้นะครับแล้วก็ใช้เรือนะครับกับโคนนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับ ในตำแหน่งอ้าวม้ามาตำแหน่งนี้ก็ปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกนะครับ หนึ่งปักนะครับ กินครับนะครับ ก็ได้กินเบี้ยหงายอีกหนึ่งตัวนะครับ กินเบี้ยริมไหม กินมันจะช้าไปหรือเปล่านะครับ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมนะครับกินก็กินครับนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ โดนรุกหนึ่งทีหรือเปล่าโดนกดนะครับ กด ขยับครับขยับ เอาม้ารุกให้คนกินดีไหม เอาม้ารุกให้คนกินก็ได้นะครับ ไว้ก่อนนะครับว่าเราเป็นต่อ ม้าสองตัวสู้คนครับมีเบี้ย ม้าครับม้าสองตัวหนึ่งเบี้ยนะครับ สู้กับคนหนึ่งลำครับก็ทรมานคู่ต่อสู้เล่นครับ ไก่ก้าวฟ้าโรคจิตหรือเปล่านะครับอย่าว่ากันนะครับอ่ะเรือมากดแล้วนะครับ ก็ ขึ้นขุนหลบนะครับ ไม่ชอบตากดนะครับเพราะว่าเขาจะเอาเรือกินตัดม้านะครับม้าเราไม่สามารถกินคืนได้นะครับเพราะว่าเปิดรุกไม่ได้นะครับในตำแหน่งเมื่อกี้เอาเรือมาซ้อนจะกินม้า กินม้า2-1เหรอ นะครับ ต่อเรือนะครับ ต่อเรือไปเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้เอาเรือหลบนะครับ เรือหลบไปแล้วนะครับ ย่อเรือหนึ่งตาได้ไหม ย่อเรือเป็นหนึ่งตานะครับ อนาคตเราจะซ้อนเรือนะครับ ลืมไปนะครับ จังหวะเมื่อกี้เราก็สามารถโยนม้าเข้าไปรุกแล้วกินเรือได้นะครับ ถอยครับ นะครับ แต่ว่าเราก็เสียม้านะครับ เสียม้าเสียเบี้ย เราไม่อยากเสียเบี้ย นะครับ เสีย2-1แลกเรือลำหนึ่ง จริงๆก็ชนะนะครับ โอเคครับ ซ้อนเรือไปก่อนครับ นะครับ ในจังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็เริ่มไม่เดินแล้วนะครับ จังหวะต่อไปก็อาจจะโยนให้รุกก็ได้ครับนะครับ แล้วกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้ครับเงียบไปแล้วนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็คง คิดอะไรอยู่นะครับ คงคำนวณแล้วนะครับว่า คงจะไม่ไหวจริงๆนะครับ ผู้เล่นก็ยอมแพ้ไปนะครับ โยนเรือมาตำแหน่งนี้ก็ยอมแพ้ไปแล้วครับ เพราะว่า เอาเรือไปต่อเรือก็ได้ครับ เอาม้าโยนไปรุกแล้วก็กินเรือ นะครับ ยอมเสียเบี้ย2ตัวนะครับ แล้วเรือไปรุกต่อเรือนะครับ ก็ชนะไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ